สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง WormFord นะครับ วันนี้ครับอยู่กับตั้มนะครับที่ Ford Army สาขาราชพฤกษ์5กับเจ้ารถกระบะสมรรถนะทางเรียบนะครับผมพบกับเจ้าตัว Ford MSRT นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวรถนะครับบอกไว้เลยว่าเรามีเพียงจำกัดเพียงแค่ 30 คันเท่านั้นครับพร้อมรับฟรีไปเลยครับเมื่อซื้อเจ้าตัว MSRT นะครับรับ iPhone17Pro Max ทันทีนะครับผมจำกัดเพียงแค่ 30 คัน 30 เครื่องเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าตัว MSRT นะครับเจ้ากระบะสมรรถทางเรียบครับต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เราออกแบบพิเศษมาครับจากนี่ครับสำนัก M Sport ครับจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับในส่วนของเจ้าตัว MSRT เนี่ยก็จะออกแบบมาให้เน้นเรื่องของการใช้งานเป็นกระบะสมรรถทางเรียบนะครับใช้งานเข้าขับขี่ด้วยความเร็วสูงนั่นเองแล้วก็ลบเรื่องของอะไรเรื่องของตัวความเป็นกระบะของมันออกไปเลยครับทำให้ตัวนี้มันสามารถขับขี่ได้สนุกมากนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว MSRT นะครับจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 V6 นะครับให้กำลังสูงถึง 250 แรงม้า จับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับแล้วก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับการตกแต่งนะครับก็จะออกแบบมาให้เน้นเรื่องของการรีดอากาศได้ดีนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นรังผึ้งนะครับพร้อม splitter นะครับเพื่อช่วยเรื่องของไรเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับทำให้ในส่วนของอากาศเนี่ยมันจะไม่โดนเขาเรียกไม่ปะทะลมนั่นเองครับให้เกิดการลู่ลมให้มากที่สุดครับแล้วก็มีการนี่ทำเป็นรังผึ้งนะครับเพื่อเพิ่มเรื่องของการระบายอากาศนะครับแล้วก็ในส่วนด้านข้างสังเกตไหมมีการเจาะรูข้างๆนี้มาครับนี่เพื่อช่วยให้อากาศเนี่ยมันสามารถรีดออกไปได้มากที่สุดทำให้เรื่องของการขับขี่นะครับความเร็วสูงทางเรียบเนี่ยทำได้ดีมากนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับก็ยังมาพร้อมกับไฟหน้า Matrix LED นะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีความอัจฉริยะครับก็คือมันจะปรับ balance ให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็เพิ่มความเข้มตามความเร็วรถยิ่งเราขับเร็วขึ้นไฟจะสาดไปไกลขึ้นนะครับผมพร้อม auto high beam นะครับหรือเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับเมื่อเราขับขี่ทางมืดนะครับหรือว่าขับไปต่างจังหวัดเนี่ยไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัติแล้วเมื่อมีรถสวนเรามานะครับเขาจะดับให้เพื่อป้องกันการแยงตานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาด้วยกับตัวนี้ครับไฟ daytime นี่ลายรูปตัว C ครับหล่อๆเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Ford ของเรานั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวด้านข้างนะครับเจ้าตัว MSRT ครับจะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กครับเป็นลายพิเศษนะครับซึ่งจะเป็นลาย diamond cut นะครับนี่จะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวสีเงินอัลลอยครับเพิ่มความสวยงามครับมาพร้อมแม็กขนาด 21 นะครับผมพร้อมยางนี่ครับพร้อมยาง Continental นะครับยางระดับโลกเลยครับผมขนาดยางอยู่ที่ 275/45 R21 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นยาง high terrain นะครับจะเป็นยาง performance สูงฉะนั้นแล้วเนี่ยออกแบบมาให้เน้นเรื่องของการขับขี่นะครับถนนดำนะครับหรือทางเรียบเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเอาคันนี้ไปขับเนี่ยหล่อแล้วก็ใช้งานได้จริงแน่นอนครับผมเอาอยู่ทุกเส้นทางนั่นเองนะครับในส่วนของตัวโช้คอัพด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าสังเกตไหมจะมีสีแดงมาตรงนี้เรามีการออกแบบโช้คอัพเป็นพิเศษมาครับเพื่อให้มันเน้นเรื่องของการใช้งานความเร็วสูงได้ดีขึ้นทำให้ช่วงล่างเนี่ยมีความกระชับขึ้นครับเพราะเรามีการปรับจูนมาให้เน้นเรื่องของความเร็วสูงนั่นเองนะครับผม ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับอะไรบันไดนะครับ แต่สังเกตไหมเฮ้ยมีบันไดไหมเนี่ยคันนี้คันนี้เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ เมื่อเราเปิดประตูเนี่ยตัวบันไดนะครับเขาจะเลื่อนลงมาครับ และเมื่อเราปิดประตูนะครับนี่ ตัวบันไดก็จะเก็บเข้าไปครับเพื่อลดเรื่องของการปะทะของลมนะครับ เพื่อทำให้นะครับตัวนี้มันรีดลมได้ดีที่สุดนั่นเองครับไม่เกิดการปะทะลมทำให้ใช้การขับขี่ได้ความเร็วสูงนั่นเองนะครับผมถัดมาไปชมกันต่อส่วนด้านหลังครับผมด้านข้างนี้ครับนี่ก็จะมาพร้อมกับตัวนี่ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นโช้คอัพ monotube ครับซึ่งออกแบบมาพิเศษสำหรับเจ้าตัว MSRT นั่นเองครับแล้วก็เป็นโช้คอัพที่อยู่นอกแชสซีเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวแหนบนะครับตัวนี้ก็จะใหญ่เป็นพิเศษครับเพื่อทำให้ช่วงล่างมีความกระชับและ firm มากขึ้น แต่ว่าเราข้อด้อยของเจ้าตัว MSRT นะครับที่เปิดตัวมาช่วงแรกที่ลูกค้าบ่นกันว่าเฮ้ยมันค่อนข้างแข็งค่อนข้างกระเด้งครับอันนี้เรามีการปรับในส่วนของช่วงล่างหลังให้มีความกระชับมีความ firm แต่ว่ามีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับทำให้ขับขี่สนุกเร้าใจและไม่เกิดอาการตึงตังอย่างนี้ครับแล้วก็ยังสามารถบรรทุกได้เช่นเคยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันพอมีแหนบปุ๊บเนี่ยมันสามารถใช้งานบรรทุกได้สูงสุดคือตันกว่าเลยนะครับทำให้ไม่ว่าใช้งานทั่วไปขับขี่สนุกสนานหรือว่าเน้นการบรรทุกเนี่ยคันนี้ก็เอาอยู่ทุกแบบนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเจ้าตัว MSRT ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวคันนี้มันมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นแบบ full time ด้วยฉะนั้นแล้วการขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็น 4A นั่นเองซึ่งเดี๋ยวตั้มพาไปชมนะครับว่าในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่แล้วก็การขับเคลื่อนของล้อเนี่ยมันทำยังไงซึ่งมันจะอยู่ในรถนั่นเองนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวไฟนะครับไฟหละท้ายแบบ LED แบบ full นะครับเพื่ออะไรเพื่อเรื่องของการใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็มาพร้อมตัว Blind Spot นั่นเองนะครับมันจะมาพร้อมเทคโนโลยี Rear Cross Traffic Alert นะครับหรือ RCTA เมื่อเราถอยหลังเนี่ยมันจะสามารถตรวจจับรถฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับและเตือนเราที่หน้าจอนะครับและเมื่อเราไม่เบรกเนี่ยรถจะเบรกให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวนี้ครับนี่ตัวฝาท้ายนี้เรามีการใส่ตัว ducktail มาครับหรืออากาศพลศาสตร์นั่นเองแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นจะมี diffuser มาให้ด้วยครับเพื่อเน้นเรื่องของการรีดลมนั่นเองทำให้ตัวลมเนี่ยมันจะไม่วนที่ท้ายกระบะแล้วก็รีดลมไปด้านหลังครับทำให้การขับขี่ด้วยความเร็วสูงตรงทางโค้งเนี่ยมันจะทำให้รถแทบไม่เสียอาการเลยครับก็คืออย่างที่ตั้มบอกคันนี้มันจะเน้นเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วสูงนั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยออกตัว MSRT ไปเนี่ยพี่ๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับออกไปปุ๊บขับได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตั้มพาไปชมภายในนะครับเจ้าตัว MSRT นะครับว่าภายในเจ้านี้มีความโดดเด่นแตกต่างกับ Ford รุ่นอื่นๆยังไงบ้างนะครับผม ในส่วนของเจ้าตัวภายในครับอันดับแรกในส่วนของตัวเบาะนะครับจะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมขลิบเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีการขลิบด้านข้างในส่วนของหนัง Alcantara นะครับทำให้การขับขี่มีความกระชับแล้วก็มีความ firm มากขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบของเจ้าตัว MSRT โดยเฉพาะนะครับซึ่งจะขลิบมาเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมหน้าจอนะครับมาพร้อมดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอกลางนะครับขนาด 12 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ไร้สายด้วยนะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น e-shifter นะครับ10 speed นั่นเองและก็ในส่วนของตัวนี้ครับนี่ ก็จะมี Shift on the fly ครับหรือว่าตัวปรับโหมดขับขี่และการขับเคลื่อนของล้อนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะมาแบบจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะสามารถปรับทั้ง2 high 4 high 4 low แล้วก็คันนี้มี 4A มาให้ด้วยครับผมในส่วนของ 4A ก็คือ 4 Auto นี่เองในส่วนของการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะเป็นการขับทำงานแบบอัตโนมัติเลยครับมันจะเกียร์ของมันเองนะครับตามพื้นสภาพถนนทำให้เราขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและยังมาพร้อมโหมดขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดนะครับผมทำให้ไม่ว่าจะขับทาง on road off road นะครับคันนี้เอาอยู่ทุกเส้นทางนั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Ford MSRT นะครับผมแล้วก็สิ่งที่พี่ๆนะครับซื้อรถ Ford ได้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของ Application Ford Pass นะครับ Application Ford Pass นั้นจะทำการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากับมือถือทำให้เราสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถค้นหารถ และยังสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโดดเด่นแล้วก็หล่อมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว MSRT นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,754,000 นะครับจำกัดเพียงแค่ 30 คันพร้อมรับฟรี iPhone17Pro Max ครับ 30 เครื่องนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อกับตั้มที่เบอร์โทร 0864486910 หรือมาเจอตั้มที่ Ford RMA สาขาเลขพระราม 5 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างเป็นใจตั้มทำคลิปนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ